สาธุ ท่านสาธุชน ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ในวาระนี้ก็ขึ้น ปีใหม่ ของคนไทยเขาเรียกว่าสงกรานต์ เราทุกคนก็ มีความรู้สึกว่าสงกรานต์เป็นวันของคนไทยเรา วันปีใหม่เราก็ไปปีใหม่หลายหลายประเทศ ของคนจีนก็ดี ของฝรั่งก็ดี เราก็ทำมาหมดแล้ว แต่ปีนี้สงกรานต์นี้เป็นวันปีใหม่ของคนไทยเราได้ร่วมกัน ทำบุญ เฉพาะที่วัดท่าซุงปีนี้ก็พิเศษ พิเศษก็คืออะไร เจ้าวาดไม่ได้อยู่วัด เจ้าวาดไม่ได้อยู่วัด ก็ขออำนวยพรแก่ญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตใจเป็นกุศล ได้มาร่วมมาเป็นกุศลกันนะ วัดท่าซุงก็ถือว่าท่านทั้งหลายมีศรัทธา มีความเชื่อมีความเคารพในหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด ก็มาร่วม กันทำบุญสะเดาะเคราะห์ เพื่อบำเพ็ญกุศลให้มากยิ่งขึ้น เพราะกรรมต่างๆจะได้บรรเทาลดหายไป ด้วยอำนาจกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมมีศรัทธานั้น ขอมีความเชื่อ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการบำเพ็ญความดี สะสมความดีไว้ในจิต จะเพิ่มพลังความดีนี้ให้สืบเนื่องไปทั้งภพหน้า แต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระพรหมยานนั้น มีความประสงค์อยากจะไปนิพพานกันทุกคน ฉะนั้นท่านทั้งหลายมาจากแดนไกลๆหลายจังหวัด หลายสถานที่ แต่ก็ได้ร่วมใจกันมาบำเพ็ญกุศลที่นี้เพื่อ จะสะเดาะเคราะห์ และบำเพ็ญกุศลให้จิตใจของตนเอง หมดจดจากกิเลส ความปรารถนาสูงสุดก็เพื่อพระนิพพาน ความปรารถนาที่สุดเพื่อนิพพานอย่างนี้แล้วเราก็เริ่ม บำเพ็ญกันมานาน พูดกันนานนานนี่หมายความว่า พูดกันตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามกันมา16 อสงไขย แต่หัวหน้าคือหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้ลาพระโพธิญาณเสีย พวกเราทั้งหลายก็ มีความพร้อมใจกันก็จะตามไป ฉะนั้นความทุกข์ยากต่างๆแม้จะอยู่แดนไกลๆก็ ต้องบากบั่น เสียค่าใช้จ่ายมากน้อยก็ไม่สำคัญ แต่ขอสำคัญว่า ให้มาถึงแดนที่พ่อแม่ได้บำเพ็ญกุศลได้สร้าง พวกเราได้ร่วมสร้าง ก็เพื่อจะเป็นตัวจุดนำใจของเราให้ มีที่เกาะยึด เพื่อจะไปนิพพานเหมือนกับท่าน นั้นโอกาสนี้เป็นวันปีใหม่ พ.ศ. 2560 อาตมาไม่ได้มาที่วัด แต่ก็ได้ขอฝากความระลึกนึกถึง ความดีของญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกับบำเพ็ญกุศลนี้ จงมีภาวะปัจจัยให้จิตใจของท่านทั้งหลายปลอดโปร่งและมีความสุข ความนาถขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทำคำสอน มีครูบาอาจารย์สืบกันมา มีหลวงปู่ใหญ่ไล่ผู้เล่งผู้ไล่เอาขนมจีน หลวงปู่ปานพ่อสุข และหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด จงโอบอุ้มจิตใจของญาติโยมทั้งหลาย ให้มีความตั้งมั่น มีจิตดวงเดียว ท่องเที่ยวไปในพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ทุก แค่นี้